ำเร็จนะครับสำหรับ ปีแรกปตท.ระยองในชุดสีแดงล้วนนะครับ เก็บชัยชนะนัดแรกในบ้านให้ได้ด้วยเกมเริ่มครับโดยที่ปตท.บุกจากซ้ายไป ลีซุงยองออกมาให้กับไพฑูรย์เทียบมาตั้งป้อมแล้วเปิดไปเสาไกลมีตัวดูดลงมาได้ครับณัฐพล ยิงยัดเลยมาอยู่ จบนี้ได้บอลแล้วครับณภัทรแต่ว่าไม่ผ่านเทรนด์อ้าวบล็อกได้ตรงนี้ เข้าทางรูฟิโนซานเชสรูฟิโนขวามาช้ารูฟิโนยิงเองหักข้อมากเกินไปครับ ซัดหลุดกรอบ จ่ายลูกนี้สกิดต่อมา บีรัมดียุฟยิงลูกนี้เข้าไปแล้วครับ1-0ครับโอ้โหสุพรรณบุรีชิงขึ้นนำไปแล้วครับ เป็นยากจะแต่หนี เนสมันได้ทุ่มเข้ามาแล้วครับบิกเก็ตบังแล้วเอาตัวบังเข้าไหนมาปาดไปติดพานุพงศ์โอ้โหตัวขอใบเหลืองครับขอความรักเลยนะครับคุกเข่าเลยครับ มิก้า ได้แค่ฟรีคิกปั่นลูกนี้ข้ามคานไป ไม่คมพอแล้วเนี่ย พานุพงศ์กับดีวินเน่นี่ก็ สกัดลูกกลางอากาศอยู่หมดนะครับ แล้วก็เป็นนัดติดต่อกันครับทีมของมาโน่โพกิ้งครับบุกมา